ผู้ชมที่รักทุกท่านครับวันนี้เรามาดูเครื่องตัดหญ้าครับเครื่องตัดหญ้าที่เราใช้ใช้อยู่ครับเวลาเราเร่งเครื่องนะครับ เร่งเครื่อง มันไม่ค่อยไม่ค่อยมีแรงครับมันไม่ค่อยมีแรงแสดงว่าอย่างไรอย่างไรนะครับมาดูครับ ดูแผ่นคลัตช์ครับ แผ่นคลัตช์เจ้าตัวนี้มันก็จะเริ่มบางแล้วครับแต่ไม่หมดนะครับ มันไม่หมดแต่มันบาง เมื่อมันบางปุ๊บมันเร่งจะเร่งไม่ขึ้นเร่งไม่ขึ้นมันเร่งมันเหมือนไม่มีแรงนะครับท่านผู้ชม ถ้าไม่มีแรงเราเร่งน้ำมันลงเยอะๆนี่มันคล้ายๆมันเปลืองน้ำมันครับท่านผู้ชมเราก็จะมาเปลี่ยนแผ่นคลัตช์กันครับ คลัตช์แบบนี้เราไม่เอาแล้วนะครับถึงแม้จะมีอยู่เล็กน้อย อยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราไม่เอาแล้วครับเพราะเพราะว่ามันเครื่องมันเร่งไม่ขึ้นครับ สาเหตุมาจากตรงนี้ครับไม่ใช่เป็นอย่างอื่นนะครับไม่ใช่เป็นลูกสูบอะไรไม่เป็นนะครับ ผมว่าปิดปิดอันนี้ดีกว่าครับ ปิดหม้อลม เสียงดังครับท่านผู้ชม นี่เรานี่ดูครับท่านผู้ชม ถ้าของมันมันใหม่มันจะเยอะนะนี่ครับ มันจะหนานี่ผมจะเป็นมันจะเป็น อ่าสองสปริงครับสองสปริงจะแข็งอันนี้เป็นของแถมมาจากเครื่องครับ เราก็เอาออกครับตอนนี้เราทันสมัยแล้วครับเราใช้เครื่องนี้ออกครับ เดี๋ยวก็ออกตรงไหนไม่รู้นี่ น่าจะออกแบบนี้ <laughs> ทันสมัยครับ <laughs> แต่เวลาต่อเวลาเอาเข้าอย่าทำนะครับ <laughs> ผมเคยทำแล้ว หัวน็อตยนต์นะครับต้องเอา เอาตัวทีเตียวครับ ตรงนี้ครับถ้าเข้าแบบนี้ครับผมเคยทำครับอันนี้เครื่องมันแรงครับ อ่าตอนนี้เราจะออกอย่างไรนะครับท่านผู้ชม อาจจะตอนนี้บางครั้ง บางครั้งตัวออกยากก็ยากนะครับตัวออกง่ายก็ง่ายเราก็ใช้วิธีแบบนี้ครับ เคาะครับ นี่ครับเคาะเคาะเคาะไปครับคุณผู้ชม ยังไม่ได้ครับ ถ้าไม่ได้ก็ต้องต้องดูดออกครับมีเครื่องดูดครับ แต่ใจจริงผมอยากจะให้เคาะออกนะคุณผู้ชม มันจะง่ายกว่าครับ ไม่ได้ครับคุณผู้ชม
แล้วก็
ไม่ออกครับผู้ชมแน่นมากครับ
แต่เขาเล่นเก็บไว้กัน เก็บไว้แล้วก็
เก็บเนี่ยได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ เก็บเก็บเป็นชุดเจ้านั้นมันดีมัน มันจะบ่หายได้ถ้าเป็นสายมันจะหาย ใส่ถุงใส่ในกล่องไว้ก็ได้ว่ะ
เริ่ม
แน่นมากคุณผู้ชมแน่นมากแน่นมาก บางเครื่องก็เคาะออกง่ายครับคุณผู้ชม จากตัวนี้ไม่ออกครับ มันเหมือนจะออกนะคุณผู้ชมนะ
บอกบอก
ไม่ออก โอ้โหไม่ออกครับผู้ชมมันเสียเวลาเดี๋ยวผมใช้เครื่องดูดออกครับ นี่เครื่องดูดเออเปลี่ยนหัวเปลี่ยนหัวเอาสิเอาละให้ทีมงานเปลี่ยนหัวพอดีทีมงานมาช่วยงาน จากนั้นหัวมันมันมันหมดสภาพครับเดี๋ยวเปลี่ยนหัว เอาอะไรเอาผ้ารองนั่นดิไอ้รอง เปลี่ยนหัวใช้เอาเอาตามสะดวกเอาตามสะดวกเอาผ้าไปรอง นี่ครับเปลี่ยนเปลี่ยนหัวหัวเกียร์ครับหัวเกียร์มันหมดสภาพครับผู้ชม อันนู้นครับหัวเกียร์หมดสภาพเอามาดูตรงนี้ครับนี่เครื่องดูดครับผู้ชม เดี๋ยวเราแกะเบอร์แปดแกะออกครับ นี่ครับบางครั้งเราเคาะไม่ออกก็เป็นอย่างนี้ครับใจผมอยากจะเคาะให้ออกแล้วมันจะง่ายนะครับ เอาอีกครั้งครับ หลุดไหม หลุดไหม ไม่ออกคุณผู้ชม พอแล้วครับ เราเคาะเยอะแล้ว มันไม่ออกครับ จากตรงนี้มันดูดมันต้องเอานี่ออกครับคุณผู้ชม ต้องขันตรงนี้ออกครับ มันถึงจะใส่ได้ไงครับ มันต้องใช้เวลาหน่อยครับคุณผู้ชม <laughs> น้องชาย นี่ครับตัวดูดแบบนี้ครับบางครั้งมันได้มันมันได้ใส่ง่ายหรอกครับเพราะว่าเรามันตัวใหญ่เราก็ใช้เทคนิคเอาครับ ใช้เทคนิคแบบนี้คุณผู้ชม ผมก็อยากได้ตัวเล็กเหมือนกันครับแต่มาหาซื้อไม่ได้ครับคุณผู้ชม ทางซื้อ Lazada ก็ ก็ดูแล้ว ก็ดูแล้วรู้สึกว่ามันดูไม่ออกครับ กลัวจะซื้อมาแล้วจะใช้ไม่ได้ก็เลยไม่กล้าซื้อต้องไปหาซื้อร้าน ที่เราเห็นกับตานะครับคุณผู้ชม ถ้าอย่างนั้นพอมั่นใจหน่อยครับถ้าของแบบนี้ผมผมไม่กล้าซื้อเลยครับ ทาง Lazada นะครับ เอา ได้แล้วใส่ไปทีละข้างครับคุณผู้ชม
เกียร์ไม่ดี
แล้วก็ <laughs> ยิ่งมืดเร่งตามองไม่เห็นคุณผู้ชม <laughs> โอ้ คุกคักคุกคักนี่แหละครับ <laughs> เอา กว่าจะใส่ได้คุณผู้ชม เอาจนเราเหนื่อยแล้วครับ แต่ก็พอไหวอยู่ครับถ้าใส่ไม่ได้ก็ใช้แบบนี้ครับแกะประกอบเอาครับคุณผู้ชม อย่างนี้ก็พอไหวอยู่ครับแต่ใช้เวลาหน่อยครับเองครับ ดูดูครับ ขนาดเราแกะยังขันเข้ายากเลยคุณผู้ชม เออ ได้แล้วครับ ได้แล้วก็ล็อต ล็อกน็อตครับ <laughs> งานนี้ กว่าจะเข้าได้คุณผู้ชม อ้าว ล็อกทั้งสามตัวเนี่ยครับ อย่าให้น็อตเนี่ยหลุดหายครับหลุดหายเข้าไปแล้วเสียเวลาอีกครับ ผมขอถอดถุงมือแล้วครับวันนี้ เอาแล้วคุณผู้ชมพอได้แล้วครับเอาหลุดละหลุดละ เอาขัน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 
หลานจะได้ใบ
เย่เข้าไปครับเย่เข้าไป
เจ๊
ฮะ
จะได้ใบ
ไหนมันเป็นไงบ้างพอดีน้องชายบอกว่า
ตัวฝาครอบไป ฝาครอบไปจะได้ไหม
อ๋อฝาครอบเป็นฝาครอบอะไรอ่ะ
เจ๊
อ๋อ โนเนมไม่ไหวไม่ไหวนั่นครับ
วาง
เอ่อ ไอ้รูน็อตมันขันได้เปล่านะ
ได้
ได้ได้ ไหนยกหัวมาให้นี่ดิเอาหัวมานี่ดิให้ท่านผู้ชมได้ชมพร้อมกันหน่อยยกไอ้นั่นมันมาทั้งหมดเลย ให้ผู้ชมได้ชมว่าไอ้ของเก่าเป็นยังไงของใหม่เป็นยังไง เอาไปโน่นเดเอาหัวมาเด เอาไปลองนั่นหน่อยไอ้ลองนั่นหน่อย นั่นไปเด เอานั่นไปสิ เอาเอาก้นไปสิเอาก้นไปสิเอาก้นไปนู้นดิ เอาก้นไปสิ เอาเอานี้แหละอันนั้นลองลอง ลองแฮนด์ด้วยนะคุณผู้ชมถ้าชอบมันมันแฮนด์มันจะเสียครับ เออนี่เอาขันเอาขันตรงนี้อันนี้ใหม่แล้วครับคุณผู้ชมใหม่ละ
ได้แล้ว
เอ๊ะมันมีน็อตอยู่ข้างเดียวเหรอ
นี่นี่ไม่มีข้างเดียว
โอ้
มีข้างเดียว
รุ่นนี้มาแปลกครับน็อตมีข้างเดียวเอ้าไม่ว่ากัน ก็ใช้ไป อ่าใส่นั่นด้วยสิอ่าอันนี้เอาเอาจำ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 นี่ดูครับอย่าลืมครับเดี๋ยวไปขี้เกลือไอ้จระบีครับจระบี
ตัวนี้ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะผมจะเอานี้ก่อนนะครับคุณผู้ชม เอาโยกไปหน่อยเพื่อจะได้เห็นสองอย่าง อ่านี่ผมจะขันละ เออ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 เอาอะไรเดี๋ยวขันอะไรมาขัน เป็นเบอร์อะไร เออสิบเบอร์สิบสองขันเข้าไปครับผู้ชม มันจะเนี่ยครับตัวดูดครับตัวดูด เอาเท้าจับก็ได้ครับ อัดเข้าไป อัดเข้าไป ไหวไหมถ้าไม่ไหวก็เคาะครับเพราะว่าผมเกรงว่าไอ้เจ้านี่มันจะไปจิกตัวนั้นแตกครับ อืมมันไม่ออกครับ โอ้ นี่ขนาดเราใช้เทคโนโลยีนะครับผู้ชมยังไม่ออกเลยครับ นี่ครับครั้งเราขันเข้าไปเยอะๆมันแตกลำบากมากครับ อ้าว ไม่ออกก็เคาะครับคุณผู้ชม
เปลี่ยนอันตัวมาใส่นี่เห็นเนาะ
นะ
สิบเจ็ดเนาะ
ไม่เดี๋ยวหาใช้ตัวนี้ไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไร เพราะตัวเสร็จเราไม่ได้สั่งซื้อ แต่ตัวนี้ก็ใช้ได้อยู่เบอร์สิบเบอร์สิบเก้านะ แต่เบอร์ข้อดีของเขามันไอ้นี้มันไม่หลุดแค่นั้นเองแต่เรา ข้อเสียเขาเราเรา เราอาจจะรำคาญนิดหน่อยว่ามันใส่ยาก แต่ใช้ได้อยู่ ข้อไปครับคุณผู้ชม เดี๋ยวมันก็ออกครับ
นี่น็อตใหญ่ฮะ ตอนนี้มันดีเลยน็อตใหญ่เนาะ
เออน็อตเบอร์ใหญ่ดีน็อตเบอร์ใหญ่มันไม่เสียหาย เห็นไหมเห็นออกแล้วครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ ถ้าเราเคาะมันจะออกอย่างนี้ง่ายครับนี่ครับ นี่ครับถ้าถ้าเราตัวนี้ดันเข้าไปเยอะมันตัวนี้กลัวมันจะแตกครับ เกลียวมันจะเสีย นี่ครับเราก็
โอเค
เคาะเอาครับ ใช้เทคนิคเอาคุณผู้ชม
เออโอเค
ไม่มีอะไรครับนี่เราก็เปลี่ยน
เรียบร้อยจบ เรียบร้อยละ
อ่าโอเคเนี่ยครับผู้ชมได้ครับนี่เอาเอาหัวเกียร์ของเก่าไว้ให้คุณผู้ชมได้รับชมว่าเป็นยังไงครับ
ขอบจะใส่นี่
หัวเกียร์เจ้าตัวนี้ก็
พี่ พี่
เรา อ๋อ
เอาเอาขอบเล็กนี่มาใส่นี่
เอาเอาครอบเอาขันขันออกเลย ครอบอันนี้มันเป็นครอบ อันนี้มันตัวเล็กนะครับคุณผู้ชมในเบอร์เล็กมันตัวมันเล็กมากครับ ตัวเล็กมากมากครับท่านผู้ชมสีทำไมซีดๆอย่างนี้ครับ กล้องของเรา <laughs> นี่ตัวเล็กมันตัวเล็กเบอร์เล็กครับ มันผลิตเขาผลิตมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ อันนี้มันน็อตเบอร์ใหญ่ครับผู้ชมเนี่ยเบอร์ใหญ่มาก ถือว่า แต่ข้างในก็
เบอร์สิบเก้า
ข้างในเป็นอะไรได้นะเก็บไว้ล้างล้างล้างเก็บเอาไว้ครับเป็นอะไรเป็นอะไรเราไม่ทิ้งหรอกครับ
เดี๋ยวเบอร์
มันเสียแค่น็อตน็อตแค่นี้เองครับ เราไว้เป็นอะไรได้ครับ เอาเก็บไปทีมงาน
โอ้อันนี้ <laughs> โนเนมโนเบรก
ล้างล้าง อะไรโนเนมอ๋อ เจ้านี่เหรอโอ้โหตายห่าแล้วครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราค่อยแต่ <laughs> สั่งซื้อมา บางครั้งไม่ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างก็ยังดีครับแต่ถ้าเราไปซื้อที่ร้านแพงนะครับ ห้าร้อยขึ้นนะครับชุดนี้นะครับในนี้เราซื้อ Lazada ก็ครึ่งหนึ่งครับราคาสองร้อยห้าสิบบาท พอใช้ได้อยู่ครับเอามาดูกันนี้ครับท่านผู้ชมสองเรื่องครับคนนี้สองเรื่อง เราใส่นี่เข้าไปครับแผ่นคาร์ด นี่ใส่เข้าไป แล้วเจ้าตัวนี้ ขันเข้าไป
เอาเบอร์นี้ใส่เนาะ
เนี่ย
เอาอันนี้ใส่เนาะ พอเนาะเบรก อันนี้ใส่เนาะ
เออเออได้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 
เอาน็อตตัวนี้ใส่
เออเอาตัวนี้ใส่
เอาตัวนี้มาใส่ตัวนี้
เดี๋ยวเราจะ เอาขันเบอร์สิบขันครับ เราจะใช้เบอร์สิบขันนะคุณผู้ชม แต่เวลาเราขันออกเราจะใช้เครื่องครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ไหนขอหยิบอ๋อผ้าใช้ทั้งหมดหมดแล้วไม่เป็นไร เราจะใช้วิธีแบบนี้ครับ เราใช้วิธีเคาะเอานะครับคุณผู้ชม มันจะไม่เสียหายดีครับ นี่คุณผู้ชมเคาะแบบนี้ครับ
เบรกนี่เบรกไฟ
นี่ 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 อ้าวพอครับเคาะแบบนี้ครับผู้ชมประมาณ สองสาม ครั้งพอนะครับ อย่าไปใช้ตรงนี้เข้าใส่นะครับ มันแรงครับลูดครับท่านผู้ชมผมเคยทำโอ้โหผม เกือบไม่ดีแล้วครับถ้าเอาออกนี่โอเคครับออกออกนี่ใช้ได้ออกใช้ได้แต่เข้าอย่าเอาเข้า <laughs> เอาใช้ได้ครับผู้ชม ผ่าน
อ๋อโอเค
นี้ก็จะประกอบครับคุณผู้ชม ประกอบเอียงๆนี่ก็ได้ครับผู้ชมให้ผู้ชมได้รับชมกันใกล้ๆ นี่ก็สกปรกน่าดูครับเดี๋ยวผมต้องล้างนะคุณผู้ชม เดี๋ยวประกอบไว้ก่อนแล้วค่อยล้างกันครับ
<laughs> นอนอย่าง
อืม แล้วก็ จับตั้งแบบนี้ก็ได้ครับง่ายดีเอ้าตั้งครับตั้ง เอาทีมทีมงานน็อตไปไหนละ
น็อตอยู่นี่อยู่นี่
น็อตอยู่นี่ครับ โอ้โหคุณผู้ชม เรามายังไม่ได้ชุบอะไรเลย ชุบจระบีครับชุบจระบีเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมที่เราเคยทำกันมาครับ
อ้าวเก็บไว้เป็นอะไร
เดี๋ยวต้องต้องมันเออเดี๋ยวต้องเราต้องล้างคุณผู้ชม เพราะมันสกปรกมากเลยเพราะเราไปทำงานมาอยู่ครับมันเป็นดินเป็นทรายครับ ขัดขัดขัดแต่ว่าอะไรตรงไหนก็ลูกปืนครับลูกปืนข้างในยังดีอยู่ครับคุณผู้ชม แต่เจ้าตัวน็อตนั้นมันเบอร์เล็กแค่นั้นเองครับ ในจุบในชุบเหรอ
เออ
วันนี้ทีมงาน รีบๆครับไม่ได้ชุบ ชุบจระบีคุณผู้ชม
อืมแล้วก็คาดสลัง
เอาปิดฝาเลยทีมงาน ทีมงานเราก็ นี่ครับ ทีมงานเราเริ่มจะเก่งแล้วครับท่านผู้ชม <laughs>
อืมโอ้สกปรกมากเลยนะ เป็นว่า มันไม่มีแรงเลย
ทีมงานตั้งชื่อใหม่แล้วครับทีมงานชื่อป๋องครับ <laughs>
อืม
จริงๆเขาชื่อมณีครับ
อืม
มณีแปลว่าแก้วคุณผู้ชมมณีแปลว่าแก้ว ทีมงานก็เริ่มเก่งครับซ่อมอะไรได้เยอะแยะหมดแล้วครับ เปลี่ยนหัวเกียร์เก่งครับ
นี่อ่อนจริงๆ
ล้างคาโบได้ครับล้างคาโบได้
บางคนเนี่ย ใจเครื่องมาเป็นสิบสองปีแล้วครับโอ้ผมจัง
โอ้ล้างคาโบไม่เป็นเนาะ โอ้ตายตายตายดูดิเกลียวนี่หลวมถึงว่า
อืมเร่งมาขึ้น
เออตายตายตายคุณผู้ชมบางครั้งไอ้เกลียวเกลียวเกลียวที่ปิดคาโบมันมันหลวมมันเร่ง
เนาะ ถือว่ามันเร่งไม่ขึ้นเนาะ
ตุกตุกตักตักนะครับ
นี่เราไปเปลี่ยนขั้นใหม่ก็ดีแล้วอันนี้ก็เก็บไว้
อันนี้ก็เอาไว้สำรองแต่ตัวนี้ถามทิ้งได้ไหม
มันเหลืออยู่นิดนึง
ทิ้งก็ได้แต่มันเหลือมันเหลือมันเหลือประมาณผมว่าไม่ใช่ครึ่งนะครับ มันเหลือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็เร่งไม่ขึ้นแล้วครับถามว่า เอาไปใช้ยังไงก็มันสปริงมันดีครับ สปริงมันใช้ได้ก็เก็บไว้ก่อนครับ แต่พอถามหมดไหมก็หมดแล้วนะครับเริ่มหมดแล้วครับ
โอเคอย่างแน่นแล้วก็นี่นะมอก อัจฉริบี
เอา
อัจฉริบี
ทุกอย่างวันนี้เรา
อัจฉริบี
อ๋อ
เฮ้ตัวนี้ยังไม่ได้อัจฉริบี
โอ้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 อาจารย์บีเอาทีมงานไปอยู่ในเครื่องนั้นครับ พอดีเราได้เครื่องใหม่มาแล้วอัดจระบีด้วยครับเพราะว่า ทางบริษัทอัดจระบีมาไม่เยอะครับเดี๋ยวให้ทีมงานอัดนะครับ นี่พวกเราก็ใช้งานกันแบบนี้ครับส่วนมากก็เอาไปใช้ในสวนยางคุณผู้ชม สวนยางพวกเราเนี่ยนะครับ <laughs> ไม่ได้ไปทำสวนคนอื่นหรอกครับสวนพวกเราเนี่ยแหละครับ
ตัวนี้ เอออันนี้นะกล้วยผมผมคาดลอกหานี่
เออ เออ
กัดลอกหา
เออมันมัน กลวยมันมันสับสนปนเปกันครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พอใช้งานร่วมกันก็เลยหยิบไปหยิบมา อ่าไม่มีน้ำมันไม่ได้ลองนะเพราะน้ำมันเราหมดแล้ว เพราะไม่ได้ออกไปซื้อน้ำมันคุณผู้ชม เออผมมีอะไรเอ่ย แต่เจ้าตัวนี้จระบีผมอัดหรือยังก็ไม่รู้ครับเดี๋ยวก็ต้องอัดหมดแล้วคุณผู้ชม ก็ก็ถือว่า กระบวนการก็เสร็จสิ้นนะครับเดี๋ยวผมคงจะอย่างอื่นผมก็คงจะล้างเครื่องนะครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวขันน็อตเข้าไปเหมือนเดิมเพราะเดี๋ยวหายครับคุณผู้ชม น็อตพวกนี้มันเบอร์เล็กน็อตเบอร์เล็กครับมันจะหายง่ายเราขันล็อกไปก่อน เป็นน็อตเบอร์
อัจฉริบี
เบอร์แปดน็อตเบอร์แปด ขันเข้าไปก่อนครับเดี๋ยวมันหาย เพราะว่าเราเวลามันหายเพราะเราไปหา หายากครับหาซื้อยาก
อัจฉริบี
อืม ล็อกไว้ก่อนเพราะว่าเวลาจะใช้งานมันจะจริงเราก็ ค่อยมาขันออกเอาครับนี่ดูครับเกือบหายหมดแล้วนี่ผู้ชม เออ มีอะไรบ้างมีอะไรไหมอีกมั้ง มีอะไรอีกไหมที่จะหาย มีอะไรอีกไหมที่จะหาย อ่า อ่ะเรียบร้อยคุณผู้ชม ถือว่าทุกงานทุกอย่างผ่านฉลุย คลิปนี้ก็คงจะล่ำลาพ่อแม่พี่น้อง ที่รักที่เคารพ ไปก่อนนะครับจะได้ก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องที่รักแล้วก็ ที่คิดถึงทุกคู่ทุกคนไปก่อนนะครับ เลยมาดูกับคลิปใหม่นะครับกดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามผมด้วยเนอะครับบ๊ายบายครับ
แต่ว่า หัวจะวีเลย
หัวอัจจระบีหัวอัจจระบีอยู่ตรงนี้เอ้าทีมงานเออตรงนี้นะครับ
นี่
พอดีหัวอัจจระบีก็ คุณผู้ชมไม่ต้องชมแล้วนะครับเพราะผมทำคลิปไปบ่อยแล้ว <laughs> บ๊ายบายครับ